คุณมานิตครับ คู่กรณีหายไปไหนแล้วครับ
เขาหนีคดีไปต่างประเทศแล้วครับ
งั้นคุณต้องรับโทษตามกฎหมายแทนนะครับ
ครับผม ประกันตัวคุณมานิตครับ
ครับผม
ขายอะไรลุง
หรือจะเอาอะไร
ผมต้องการยีราฟสูงสูทดำ
หรือไม่เห็นอะไปไกลๆเลยนะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย มาเฟียเหรอ ใช่ แล้วไงอ่ะ
มามีอะไรที่แดนข้าหรือ หรือจะมีเรื่องอะเตอร์
เลยมาหาพวกแกหรอก ขอให้มึงเป็น
เฮ้ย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 หยุดตีกันหน่อยสิเฮ้ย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 ออกไปเลยนะออกไปเลย
เกิดเรื่องอีกแล้วนะพวกเธอ ทำไมทำเรื่องแบบนี้เนี่ย มันเสียหายนะ แล้วแกนี่ดูดบุหรี่ไม่หยุดเลยนะ
ผมขอโทษครับ อาจารย์
วางลง ลง พี่นิดมากินข้าว จ้ะจ้ะ
อันนี้คืออะไร หมูกระทะ ซอยจุ๊
ข้าวเหนียวกับหมูสะเต๊ะ
ว้าว น่าทานจังเลย
มีของฝากอะไรอีกไหมครับ
นี่แหละ ปิ้งแมว
เย็นนี้ไปดูหมอลำกันไหมครับ
อืม ดูสิ
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใส่บ่ใส่มาลับลับล่อล่อน้องละมามันละใจอย่ามาครบสอนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มา มันโรคมันโรคมันจบระบงระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยมันให้หาใจมาผู้สาวให้สิเขาเรือนหอ ลงไปในงานมาดังสถานสันหลังคาเฮือนอ่อนไอสะทกโอสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆแล้วเนาะ เขาคงสีแข็งเขาคงสียองแข็งกองอยอแล้วแต่สีเหตุการณ์โลอทอมออยากขึ้นภาพเรบาใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญแถวสาเดอสามใบได้ขึ้นสวรรค์ละส
เคริสเป็นไงบ้างครับ
คุณเคริสเสียชีวิตแล้วครับ ในภาวะขาดออกซิเจนและขาดเลือดเป็นอย่างมาก จึงต้องเสียชีวิตครับ